วันนี้มีตัวอย่างนะฮะ setup นะฮะก็เดี๋ยวมาอธิบายให้ฟังนะฮะระบบเทรด สาม แอล บี นะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะเดี๋ยวผมจะ อธิบายแบบเร็วๆเนาะ นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ ตัวอย่างนะฮะเช้านี้ นะครับมี คู่คู่เงินนะฮะ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นะครับ ที่ มองว่าเข้าเงื่อนไขอยู่ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง นะฮะ ปึ๊บ นะฮะ อันดับแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวไป ดูกราฟ day ก่อนนะฮะไปดู T-line ก่อน ไปที่กราฟ day นะครับ มาดู T-line นะครับ T-line break ตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะฮะก็จะเห็นว่าคู่เงิน เอ ซี เนี่ยนะครับมี line break นะฮะที่มีการเบรกลงนะฮะ ตรงจุดนี้นะ นะครับหลังจากที่ ตลาดมีการวิ่งขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับแล้ว มี line break สีแดงนะฮะอันนี้หมายความว่าเป็นเทรนขาลงนะฮะเป็นเทรนขาลงในชุดนี้เนาะนะครับดังนั้นเนี่ย ผมก็จะทำอย่างเงี้ยฮะเวลาเทรด mark จุดเบรกไว้สักหน่อยหนึ่งก็ได้เนาะนะครับเพื่อจะเวลาที่เราเข้าไปดูแท่งเทียนด้านในเนี่ยเราจะเห็นนะฮะ จากนั้นนะครับ เมื่อเราได้เทรนมาแล้วเนาะเป็นเทรนขาลงมาแล้วนะฮะเข้าไปที่แท่งเทียนนะครับ เข้าไปที่แท่งเทียนแล้วก็ไปดูกราฟ เอช สี่ นะครับเห็นไหมทุกท่านจะเห็นว่า จุดนี้นะฮะที่กราฟมันวิ่งขึ้น นะครับตรงนี้เป็น ซี พี ที นะครับที่มันวิ่งขึ้นมาเนาะ เป็น ซี พี ที ขาขึ้นนะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมี ไหลตรงเนี้ยนะฮะไส้ตรงเนี้ย นะครับให้ทุกท่านรอรอดูฮะว่าจุดไหนที่ที่มันเป็นจุดเบรกนะฮะ ก็ทุกท่านจะเห็นว่า อ่ามันเบรกแท่งนี้นะครับคือมันเบรกชุดนี้เนาะนะครับดังนั้นเนี่ยชุดนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นการเบรกโครงสร้างฝั่งนี้นะก็ลายเบรกก็ทำอ่า ทำลายเบรกสีแดงด้วยเนาะลงมานะครับจากนั้นเนี่ย นำ Fibo นะฮะมาตีลากจาก ไส้เทียนที่เขาเบรกของ เอช สี่ นี่วิ่งขึ้นไปที่ high นะครับ วิ่งขึ้นไปที่ high อย่างเงี้ย จะเห็นว่า หลังจากนั้นนะฮะ ก็เข้าไปดู เอช หนึ่ง อ่าเราจะเทรดที่ เอช หนึ่ง นะฮะเห็นไหมฮะ หลังจากที่ กราฟมันเบรก เอช สี่ มาอย่างนี้นะฮะวิ่งลงมาแล้วมันวิ่งกลับขึ้นไปฮะเข้าโซนนะฮะก็คือโซนที่ผม ตี Fibo มาเมื่อกี้นะฮะ มันวิ่งกลับเข้าไปใช่ไหมครับ อ่าเบรก เอช สี่ ตรงนี้เนาะนะฮะแล้วก็มีการถลายลงมาฮะจากนั้น เอช หนึ่ง เนี่ยมีการวิ่งสวนโครงสร้างฝั่งขาลง เอช สี่ ขึ้นไปนะฮะ จากนั้นเนี่ยตรงโซนบริเวณเนี้ยนะฮะที่ผมนำ Fibo มาตีจาก แท่ง เอช สี่ เมื่อกี้นี่ขึ้นไปที่ high ใช่ไหมฮะอ่ามันเข้ามาที่โซนตรงนี้ใช่ไหมฮะโซนตรงนี้ก็คือเป็น supply ฮะ อ่าจากนั้น นะครับเราจะเทรดที่ เอช หนึ่ง นะครับอ่าตอนนี้ เอช หนึ่ง ทำแล้วนะฮะทำโครงสร้างแล้ว ดูนะฮะ เอช หนึ่ง เนี่ยก็มีการวิ่งขึ้นมาเนาะสร้าง ซี พี ที ขาขึ้นแล้ววิ่งเข้าโซนปึ๊บนะ จากนั้นนี่รอให้กราฟ เอช หนึ่ง เนี่ยมีการเบรกไหลตรงนี้เหมือนกันนะ อ่าเบรกตรงไหนฮะก็คือแท่งนี้มีการเบรกนะฮะเบรกชัดเจนเนาะนะครับแน่นอนนะฮะเราก็จะนำ Fibo เนี่ย มาตีจากไส้แท่งเทียน เอช หนึ่ง ที่มันเบรกเนี่ยฮะขึ้นมาที่ high เหมือนกันเนาะแบบที่เราทำกับกราฟ day เมื่อกี้นี้นะ ตีขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับตรงนี้คือ high เนาะนะตรงนี้คือไส้เนาะตีขึ้นไปนะเราจะได้โซนโซนเข้า sell นะฮะ โซนเข้า sell นะ อ่ะมันก็จะวิ่งในลักษณะของการ ดึงกลับขึ้นไปเนาะแถวนี้ อ่าแถวนี้เรา sell ตรงนี้นะฮะ แล้วทำกำไรสุดบล็อกด้านล่างนะฮะ อ่าวาง stop loss ไว้ศูนย์ด้านบนนะครับ จุดเข้า sell อยู่บริเวณนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะแค่นี้นะฮะระบบเทรด สาม แอล บี นะฮะก็จะเทรดอย่างเงี้ย ก็เดี๋ยวรอให้กราฟของ เอ ยู ดี ซี เอ ดี นี่วิ่งเข้าตรงนี้นะฮะแล้วก็ sell ตั้ง ที พี ไว้สุดบล็อกนะฮะ เห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเป็นเซตหนึ่งเนาะนะครับเซตหนึ่งที่ทำไว้นะเห็นไหมฮะส่วนประกอบ หนึ่งเซตนะฮะ เนี่ยหนึ่งเซต อ่ะเดี๋ยวเราไปฝึกกันดูนะครับก็จะมีการเทรดในลักษณะแบบนี้นะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยวพบกัน วิดีโอหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ